ใครที่ชอบเกมแนวแบบธรรมชาติธรรมชาติ art สวยๆนะ มีกระรอกมีกระต่ายมีน้องเม่นน่ารักน่ารักมุ้งมิ้งแบบหญิงนะ บอกเลยค่ะว่าห้ามพลาดกับเกมนี้ Forest Shuffle ค่ะ สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ หญิงจะหยิบเกมนี้นะคะ มารีวิวให้ดูกัน ซึ่งตัวเกมอ่ะเราเนี่ยนะแต่ละคนเนี่ยจะมีผืนป่าของเราใช่ไหมคะปลูกต้นไม้ ซึ่งต้นไม้จะมีต้นไม้ใหญ่หลากหลายชนิดนะคะ รวมถึงสัตว์มุ้งมิ้งมุ้งมิ้งมีผีเสื้อหลากหลายสายพันธุ์นะคะ โดยที่ตอนจบเกมเนี่ย อย่างเช่นเราอาจจะต้องแบบพยายามมีผีเสื้อให้แบบหลากชนิดมากที่สุด ยิ่งหลากชนิดแต้มก็ยิ่งเยอะใช่ไหมคะ หรือในป่าของเราอ่ะมันอาจจะมีหมูป่าใช่ป่ะ มีหมูป่าจะไม่ได้คะแนน แต่ถ้ามันมีลูกหมูป่าอยู่ด้วยหูเป็นแบบครอบครัวใช่ไหมคะ อย่างเงี้ยก็จะได้คะแนน ซึ่งสัตว์แต่ละชนิดมันจะมีวิธีการได้คะแนนไม่เหมือนกันนะคะ ตัวเกมเล่นได้ สองถึงห้า คนค่ะ แนะนำตั้งแต่อายุ สิบ ปีขึ้นไปใช้เวลาเล่นประมาณ สี่สิบห้า นาทีเท่านั้นเอง เกมได้เสนอเข้าชิง Kenner Spiel des Jahres Recommend ในปี สองพันยี่สิบสี่ ด้วยนะคะ แล้วก็ได้เสนอเข้าชิงใน Golden Geek Award นะคะ ในสาขา Best Artwork and Presentation นะคะ นอมินีในปี สองพันยี่สิบสาม ด้วย art สวยๆ อย่างนี้เดี๋ยวไปดูกันซิว่ากล่องจริงๆ ข้างในจะมุ้งมิ้งแค่ไหน เริ่มเกมผู้เล่นแต่ละคนจะได้การ์ดถ้ำคนละหนึ่งใบนะคะอันนี้หญิงจะ set up สำหรับเล่น สอง คนนะคะ ที่เหลือก็เก็บเข้ากล่อง ตัวนี้เป็นการ์ดเล่นซึ่งอันเนี้ยด้านหลังเนี่ยจะเป็นรูปต้นอ่อนเนอะแล้วก็ด้านหน้าเนี่ยจะเป็นแบบพวกการ์ดสิ่งมีชีวิตต่างๆนะคะ set up สำหรับ สอง คนเราจะสุ่มออก สามสิบ ใบนี้หญิงแยกไว้แล้วนะคะ สามสิบ ใบเนี่ยจะเอาออกนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะเอาการ์ดตัวที่เป็นอันนี้ที่เขาเรียกว่าการ์ดฤดูหนาวนะคะ การ์ดฤดูหนาวตัวเนี้ยจะเป็นตัวบอกว่าเมื่อไหร่ก็ตามเจอการ์ดฤดูหนาวครบ สาม ใบเกมจะจบทันที ซึ่งวิธีการ set up อันเนี้ยเราจะแบ่งเป็น สาม กองคร่าวๆ สมมตินะหญิงแบ่งเป็นกองที่หนึ่งนะคะ กองที่ สอง แล้วก็กองที่ สาม เอา สอง ใบนะคะของฤดูหนาวเนี่ยใบที่หนึ่งใบที่สองเนี่ยเสียบนะคะ แล้วสลับรวมเข้าไปเลยนะคะ กองนี้จะเป็นกองที่อยู่ล่างสุดนะ สมมตินี่กองล่างสุด เอาใบที่สามปะบน แล้วก็กองสอง แล้วก็กองหนึ่งอ่ะอย่างนี้นะคะ อย่างเงี้ยจะเป็นกองการ์ดกองเล่นเริ่มต้นของเรา โดยที่ผู้เล่นแต่ละคนเนี่ยจะจั่วการ์ดคนละหกใบนะคะ แล้วกองจั่วจะวางที่นี่ ซึ่งการ์ดที่เราได้รับนะมันจะมีการ์ดสองประเภทหนึ่งคือจะเป็นการ์ดต้นไม้นะคะ แล้วก็การ์ดสิ่งมีชีวิตที่จะแบบอาจจะแบ่งบนล่างหรืออาจจะแบ่งซ้ายขวา ซึ่งเดี๋ยวเราอ่ะจะสามารถแบบเอาการ์ดแบบอุ้ยจะไปเสียบอย่างนี้อ่ะอย่างเช่นเราต้องการแบบอุ้ยจะแบบสร้างนกตัวนี้หรือเปล่าหรือเราจะเอาการ์ดมดอย่างเงี้ยก็คือแบบเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ ถ้าเป็นการ์ดซ้ายขวาเนี่ยก็คือจะเป็นเสียบฝั่งนี้อาจจะอยู่ต้นไม้ฝั่งนี้ไหมหรืออาจจะอยู่ต้นไม้ฝั่งนี้อะไรแบบเนี้ยนะคะ ซึ่งในการ์ดเริ่มต้นหกใบของเราเนี่ยถ้าไม่มีการ์ดต้นไม้เลยนะ ให้ทิ้งแล้วก็จั่วใหม่เพิ่มอีกหกใบในตาของผู้เล่นนะคะ ในหนึ่งตาเนี่ยเรามี action ให้ทำสองอย่างนะคะ action ที่หนึ่งคือจั่วนะคะ ตอนนี้เรามีการ์ดหกใบเนอะเปิดมาตาแรกเราอาจจะจั่วเลยก็ได้เพราะว่าเราอะมีการ์ดสูงสุดในมือเนี่ยได้สิบใบนะคะ วิธีการจั่วในเกมนี้คือเราจะจั่วทีละสองใบเราอาจจะจั่วจากกองจั่วอย่างนี้เลยก็ได้สองใบแบบนี้นะคะ หรือในระหว่างที่เราเล่นไปในเกมเนี่ยบางทีมันจะมีเพื่อนเนี่ยที่เขาเล่นแล้วแบบจะมีทิ้งการ์ดลงมาตรงกลาง นะคะเราสามารถจั่วจากกองจั่วก็ได้หรือกองทิ้งก็ได้ซึ่งบางทีหญิงอาจจะดูแล้วแบบอุ้ยหญิงอาจจะอยากได้แบบอยากได้ต้นไม้อ่ะหญิงอาจจะเลือกจั่วอันเนี้ยหนึ่งแล้วอีกใบหนึ่งหญิงอาจจะสุ่มแบบนี้ก็ได้นะคะอย่างนี้คือ action ที่หนึ่ง action ที่สองที่ทำได้ค่ะคือเล่นการ์ดหนึ่งใบหญิงสมมติหญิงเล่นเป็นแบบอุ้ยหญิงจะปลูกต้น beech ก็แล้วกันนะคะซึ่งซ้ายบนเนี่ยมันจะมีตัวเลขอยู่บอกว่าเราจะต้องจ่ายการ์ดกี่ใบอันนี้จ่ายการ์ดหนึ่งใบนะคะซึ่งจ่ายอะไรก็ได้เลยแล้วความสามารถข้างล่างเนี่ยจะเป็นความสามารถหลังจากที่เราเนี่ยสร้างการ์ดใบนี้แล้วยกตัวอย่างเช่นถ้าเป็นสัญลักษณ์สี่เหลี่ยมใบนี้คือได้จั่วการ์ดหนึ่งใบฟรีนะคะกับอันนี้ก็คือห้า acorn acorn ในเกมนี้คือแทนแต้มแปลว่าตอนจบเกมแบบใบเนี้ยนะจะได้ห้าแต้มเลยถ้าเรามีต้น beech ในป่าของเราสี่ใบอ่ะทีนี้เวลาเล่นการ์ดหญิงก็วางปุ๊บแล้วหญิงก็ดูในมือเนาะหญิงจะทิ้งการ์ดใบไหนก็ได้สมมติหญิงทิ้งใบนี้แล้วกันเวลาทิ้งเนี่ยก็ทิ้งไปที่นี่นะคะทีนี้เมื่อไหร่ก็ตามที่มีการอตอนเล่นการ์ดเนี่ยมันจะมีทั้งการ์ดต้นไม้ใช่ไหมหรือเราอาจจะอาจจะเล่นการ์ดที่เป็นการ์ดสิ่งมีชีวิตนะคะถ้าเราเล่นการ์ดต้นไม้เมื่อไหร่นะคะที่บอร์ดจะมีเตือนอยู่ว่าให้เปิดการ์ดกองจั่วเพิ่มหนึ่งใบเสมออ่ะกองจั่วจะเพิ่มขึ้นมานะคะแต่สมมติรอบหน้าเนี่ยสมมติหญิงอยากจะเล่นการ์ดที่เป็นสิ่งมีชีวิตสิ่งมีชีวิตเนี่ยมันจะมีครึ่งบนแล้วก็ครึ่งล่างใช่ป่ะเวลาเล่นนะคะเราต้องเลือกว่าเราจะเอ่อสร้างนกตัวนี้หรือเราจะสร้างมดดีถ้าเรามดถ้าเราสร้างนกอ่ะเราก็จะต้องเอาเขาเนี่ยไปเสียบข้างบนแต่ถ้าเป็นมดอย่างเงี้ยก็คือต้องเสียบข้างล่างต้องเลือกเลยนะอย่างใดอย่างหนึ่งซึ่งสมมติหญิงอาจจะแบบอุ้ยเอานก chaffinch ละกันเพราะนก chaffinch บอกว่าได้ห้าแต้มเลยนะนี่ถ้าอยู่บนต้น beech ซึ่งเรามีต้น beech พอดีใช่ไหมหญิงอาจจะบอกว่าอ่ะอันนี้ค่าสร้างหนึ่งใช่ไหมคะหญิงก็จะเสียบปุ๊บอ่ะเหมือนเดิมเลยก็จ่ายอะไรก็ได้สมมติหญิงจ่ายแบบจ่ายเป็นอันนี้ละกันก็ไปอีกหนึ่งนะคะแต่เวลาที่สร้างการ์ดที่เป็นการ์ดสิ่งมีชีวิตแบบนี้ค่ะไม่ต้องจั่วตรงนี้เพิ่มนะคะที่กระดานตรงนี้มันมีสัญลักษณ์เตือนเนาะเมื่อไหร่ก็ตามมีใครสร้างต้นไม้เนี่ยให้จั่วการ์ดเพิ่มบนกระดานนี้หนึ่งใบเสมอเนาะแล้วก็ด้านเนี้ยจะมีบอกเตือนเหมือนกันเมื่อไหร่ก็ตามที่กองจั่วบนกระดานครบสิบนะคะทันทีเลยนะครบสิบนะคะตรงนี้เราจะ reset ทิ้งหมดเลยนะคะจะเคลียร์ทิ้งนะถึงแม้เราจะแบบเป็นคนแบบเออเป็นคนทิ้งการ์ดแล้วมันก็ครบสิบไปแล้วเราอาจจะอยากเก็บไว้แบบอุ้ยไว้จั่วเองรอบหน้าแต่ไม่ได้ค่ะต้องทิ้งเลยทันทีทีนี้เรามาดูสัญลักษณ์ต่างๆบนการ์ดในเกมนี้กันค่ะเมื่อกี้ของต้น beech เรารู้จักโดต้นไม้ในเกมนี้มันจะมีทั้งหมดแปดต้นนะคะแล้วถ้าต้น birch นะต้น birch นี่สัญลักษณ์คล้ายๆเดิมเลยเนาะวางเสร็จปุ๊บได้จั่วหนึ่งใบจบเกมต้น birch นี่ง่ายๆเลยได้ใบละหนึ่งแต้มนะคะต้นมะเดื่อ คูณแต้มต่อสัญลักษณ์ต้นไม้นี่เห็นไหมต้นไม้ทุกต้นอ่ะมันจะมีสัญลักษณ์ต้นไม้เนอะสมมติจบเกมอ่ะเราสามารถปลูกได้แปดต้นเลยแปลว่าอันเนี้ยก็คือคูณได้แปดแต้มนะคะโดยที่การ์ดแต่ละชนิดอ่ะมันจะมีประเภทของเขาอย่างเงี้ยถ้าต้นไม้อย่างเงี้ยมันจะเป็นสัญลักษณ์ต้นไม้ใช่ไหมแต่ถ้าอย่างนกอย่างเงี้ยอาจจะเป็นสัญลักษณ์นี่รูปนกอย่างเงี้ยเป็นเห็ดนะคะหรืออันนี้อ่าจะเป็นแบบแบบเป็นรูปอุ้งเท้าอ่าหรืออันเนี้ยก็คือจะเป็นสัญลักษณ์ค้างคาวอันนี้จะเหมือนแบบเป็นประเภทของสิ่งมีชีวิตนั่นเองเนาะว่าเขาว่าเป็นสิ่งมีชีวิตประเภทไหนนะคะมะเดื่อไปแล้วต่อไปต้นลินแดนอ่าอย่างเงี้ยได้หนึ่งแต้มนะคือถ้ามีต้นเดียวได้หนึ่งแต้มเลยหรืออาจจะได้สามแต้มถ้าตอนจบเกมอ่ะเรามีลินแดนเนี่ยมากที่สุดนะเปรียบเทียบกับป่าของคนอื่นนั่นเองนะคะอันนี้ก็คือการ์ดเหล่านี้ส่วนใหญ่จะแบบคะแนนตรงไปตรงมาเอามีอันนี้อีกต้นหนึ่งเการัดมาเขาบอกว่า อันเนี้ยในป่าของเรามียิ่งเยอะยิ่งได้คะแนนเยอะก็คือจบเกมมีหนึ่งต้นได้หนึ่งแต้มถ้ามีสองต้นสามต้นสี่ต้นถ้าห้าต้นก็ยี่สิบห้าแต้มเลยโอ้โหสูงสุดนี่ปลูกไปเลยจากเจ็ดต้นสี่สิบเก้าแต้มนะคะแต่ถ้าเป็นการ์ดสามใบนี้เห็นป่ะมันจะมีสัญลักษณ์แปลกๆเมื่อไหร่ก็ตามอะค่ะที่เราเจอสัญลักษณ์แบบกล้องส่องทางไกลแบบนี้นะแปลว่าอย่างเงี้ยมันมีโบนัสค่ะมันจะเกี่ยวกับตอนที่เราจ่ายการ์ดอย่างเงี้ยต้องจ่ายการ์ดสองใบใช่ไหมเพื่อจะตั้งเอ่อเพื่อจะเอ่อเล่นการ์ด Douglas Fir ซึ่งจริงๆสองใบเราจ่ายอะไรก็ได้แต่ถ้าเราจ่ายสัญลักษณ์สีที่ตรงสีตรงก็คือสีเงินอันนี้เนาะแปลว่าตอนจ่ายอะยกตัวอย่างเช่นสมมติหญิงเจออย่างเช่นอันนี้แทนสีเงินอ่ะอันนี้ก็แทนสีเงินเหมือนกันซึ่งเราจะตอนเราจ่ายเราใช้อะไรจ่ายก็ได้ป่ะสมมติหญิงจ่ายโดยใช้สองใบเนี้ยก็คือทิ้งลงกระดานกลางเนาะอ่ะลงไปทีเนี้ยเวลาที่เราจ่ายค่ะถ้ามันจ่ายแล้วสีตรงที่อย่างที่บอกก็คือเราจะได้โบนัสด้วยซึ่งโบนัสของ Douglas Fir ตัวนี้คือได้เล่นอีกรอบอ่ะแปลว่าเราจะจั่วการ์ดสองใบก็ได้นะหรือจะเล่นการ์ดอีกใบก็ได้ต้นโอ๊กอันนี้เหมือนกันนี่เจอโบนัสอีกแล้วนี่ถ้าเกิดตอนสร้างต้นโอ๊กเนาะจ่ายสองใบอ่ะถ้าอะไรก็ได้ก็ไม่ได้โบนัสนะคะแต่ถ้าจ่ายนี่เป็นสีของเขานี่สีนี้เลยนะจ่ายใบนี้สองใบก็จะได้ความสามารถพิเศษอันนี้ได้เล่นอีกใบเหมือนกันได้เล่นอีกรอบเนาะส่วนอันนี้ค่ะเฟอร์สีน้ำเงินอันนี้ไปอันนี้สัญลักษณ์กล้องส่องทางไกลถ้าเล่นปุ๊บจะได้เล่นการ์ดที่เป็นแบบการ์ดสัตว์ที่เป็นรูปเท้าแบบนี้ฟรีเลยคือได้เสียบการ์ดฟรีเลยหนึ่งใบนะคะเพราะฉะนั้นน่ะส่วนใหญ่โบนัสพวกนี้จะได้ทันทีถ้าเราจ่ายการ์ดเนี่ยตามสีตรงนั้นตรงๆการ์ดสิ่งมีชีวิตเวลาสร้างก็จะคล้ายๆกันเลยอย่างเจ้าผีเสื้ออย่างเงี้ยเวลาสร้างนี่สร้างฟรีด้วยนะไม่ต้องจ่ายเลยหรือว่าจะเลือกแบบหิ่งห้อยดีล่ะอ่ะวิธีการสกอร์แต้มจะคล้ายๆต้นไม้เนาะอย่างผีเสื้ออย่างเงี้ยตอนจบเกมเขาจะดูว่าเรามีผีเสื้อต่างชนิดกี่ตัวนะคะนี่ถ้าเกิดแบบมาถึงแบบมีถ้ามีตัวเดียวก็คือศูนย์แต้มนะแต่ถ้าแบบสี่ตัวสิบสอง ห้าตัวก็ยี่สิบหิ่งห้อยเหมือนกันนะคะหิ่งห้อยนี่ถ้ามีหลายตัวตอนจบเกมเนี่ยแต่หิ่งห้อยมันไม่ได้มีหลายชนิดไงมันมีชีวิตเดียวสมมติตอนเราสร้างเนี่ยเราสร้างฟรีใช่ไหมเราอาจจะแบบเอาผีเสื้อละกันนะผีเสื้อน่ารักดีเราอาจจะเสียบไว้นะคะหรือตัวอื่นอย่างกระรอกเนี่ยก็สร้างฟรีใช่ป่ะจบเกมเนี่ยเขาบอกว่าอุ้ยถ้ากระรอกเนี่ยอยู่ใต้ต้นโอ๊กต้นโอ๊กยังไม่มีงั้นอย่าเพิ่งสร้างก็ได้หรือเราจะตั้งสร้างอ่ะสตรอเบอรี่ป่าไหมอันนี้สัญลักษณ์แบบเป็นใบเฟิร์นเขาก็จะบอกว่าแบบอุ้ยถ้ามีต้นไม้เนี่ยอย่างเงี้ยครบแปดชนิดเนี่ยโอ้โหเจ้าสตรอเบอรี่ป่าเนี่ยให้แบบสิบแต้มเลยนะเราอาจจะสร้างใบนี้ไหมนะคะสมมติตอนสร้างเนี่ยอันนี้ถ้าข้างล่างก็ต้องเสียบแบบนี้เราเลือกได้เราจะเสียบต้นนี้ก็ได้จะเสียบต้นดีต้นนี้ก็ได้นะคะแล้วถ้าเป็นใบนี้ล่ะอ่ะอย่างครึ่งบนที่เป็นนกอย่างเงี้ยอ่าจบเกมเขาบอกว่าได้สองแต้มเนาะถ้าเราแบบมีสัญลักษณ์อะไรที่เป็นแมลงอ่ามีแมลงหรือยังอ่ายังไม่มีแมลงเลยอ่ามีไงเมื่อกี้มีแมลงเห็นปะผีเสื้อใบนี้มันมีสัญลักษณ์ทั้งผีมันเป็นสัญลักษณ์ทั้งผีเสื้อแล้วก็แมลงในตัวเนาะซึ่งแบบอุ๊ยเราจะสร้างใบนี้ไหมนะถ้าสร้างใบนี้ก็แบบเอ้ยอาจจะได้คะแนนที่แบบจากจากใบผีเสื้อเมื่อกี้ด้วยนะคะหรือเราจะดูที่เป็นเม่นล่ะถ้าเป็นเม่นอ่ะอุ๊ยมีโบนัสอ่าเม่นเนี่ยมีโบนัสนะตอนจ่ายเนี่ยจ่ายหนึ่งใบถ้าเราจ่ายเนี่ยสัญลักษณ์ที่เป็นสีเขียวตรงกับเขาเนี่ยได้จั่วการ์ดเพิ่มด้วยนะอ่าแล้วก็ จบเกมก็ได้แต้มตามสัญลักษณ์ของการคูณผีเสื้อนะคะ ก็จะคล้ายๆกันอ่ะแต่จะมีบางอันที่แบบอุ้ยอาจจะแปลกหน่อยอย่างกบเนี่ยคางคกคางคกตัวนี้คางคกตัวนี้เขาบอกว่าอันเนี้ยถ้าเป็นสัญลักษณ์พวกนี้นะคะ ข้างล่างพวกนี้มันเป็นความสามารถพิเศษเราใช้ได้ทันทีเขาบอกว่าสามารถสอดการ์ดคางคกพร้อมกันเลยได้เลยสองใบอ่าซึ่งเขาบอกว่าตอนเนี่ยเราจะได้ห้าแต้มด้วยนะถ้ามีมีมีการ์ดคางคกเนี่ยสองใบเป็นคู่กันซึ่งสมมติตอนในมือหญิงอะหญิงอาจจะมีคางคกอย่างเงี้ยอยู่สองใบใช่ป่ะเพราะฉะนั้นหญิงสามารถเสียบคางคกเนี่ยพร้อมกันอย่างเงี้ยสองใบเลยอุ้ยแต่ออกต้นไม้ยังไม่เต็มอย่างเงี้ยเสียบได้ อย่างเงี้ยอาจจะเสียบพร้อมกันไปเลยนี่จบเกมจะได้สิบแต้มจ้าอาจจะได้ห้าแต้มจ้ะเพราะว่ามีคางคกซึ่งความสามารถส่วนใหญ่อะมันจะเป็นความสามารถที่แบบใช้ได้ทันทีครั้งเดียวนะคะยกเว้นการ์ดที่เป็นตัวนี้ที่เป็นการ์ดเห็ดนะคะการ์ดเห็ดตัวนี้มันจะเหมือนแบบเป็นความสามารถที่อยู่ตลอดเลยนะคะเสียบข้างล่างเหมือนกันอย่างเห็ดพิษตัวนี้เนี่ยเมื่อไหร่ก็ตามที่ผู้เล่นเนี่ยเล่นการ์ดที่เป็นรูปเท้านะจะได้จั่วการ์ดเพิ่มหนึ่งใบด้วยอุ้ยการ์ดเห็ดก็ดีเนาะเห็ดก็จะมีหลายประเภทเหมือนกันความสามารถก็จะต่างๆกันไปการ์ดสิ่งมีชีวิตที่แบบแบ่งซ้ายขวาบ้างอย่างเช่นน้องหมีอ้าวเขามีความสามารถพิเศษนะบอกว่าเวลาที่สร้างหมีเนี่ยเขาบอกว่าเราสามารถนำการ์ดทั้งหมดเนี่ยในกระดานจั่วนะมาซุกไว้ใต้ถ้ำได้เลยว่ะสงสัยไหมเพราะถ้ำมาตั้งนานแล้วใช้ตอนไหนมันจะมีสัตว์บางตัวนะคะเอาเอาการ์ดเนี่ยไปซุกไว้ในถ้ำได้นะคะเหมือนแบบเหมือนเอาเหยื่อไปไว้ในถ้ำอ่ะซึ่งถ้ำของเรามันจะมีบอกอยู่ว่าตอนจบเกมนะถ้าเรามีสัตว์เนี่ยอยู่ในถ้ำอ่ะกี่ใบเนี่ยได้ใบละหนึ่งแต้มเลยโอ้โหหมีนี่ก็โหดนะการ์ดหมีเนี่ยมันสร้างค่อนข้างยากนะเพราะว่ามันจ่ายการ์ดสามใบใช่ปะความสามารถเขาได้เอาการ์ดเนี่ยซุกไว้ในถ้ำหมดเลยแถมถ้าทั้งสามใบนั้นเป็นสีเหลืองเนาะแปลว่าเราได้โบนัสใช่ปะเราจะได้อะไรเราจะได้จั่วการ์ดฟรีหนึ่งใบแถมได้เล่นหนึ่ง action ด้วยอ่ะสมมติเราเสียบอยู่นี้ก่อนเอาทันทีก่อนนะอย่าเพิ่งเอาโบนัสสมมติจ่ายการ์ดสามใบปุ๊บนะคะการ์ดสามใบเนี่ยสอดการ์ดซึ่งสมมติตอนนี้โอ้โหกองจั่วเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดโอ้โหเจ็ดใบเนี้ย โอ้โหนี่เจ็ดแต้มเลยนะสามารถแบบซุกไว้ที่ถ้ำได้หมดเลยอย่างเงี้ยตอนจบเกมก็ได้ใช่ไหมคะนี่คือความสามารถพิเศษของน้องหมีได้ทันทีนะเราแบบตอนหลังมีคนมาลงเพิ่มไม่ได้ต้องได้ทันทีนะคะแล้วก็เช็คเหมือนเดิมถ้าได้โบนัสด้วยก็จะได้จั่วการ์ดหนึ่งใบเล่นอีกหนึ่งรอบ หรืออาจจะเป็นใบนี้นี่เจ้าการ์ดหมูป่านะมันจะได้คะแนนแบบเมื่อมีลูกหมูป่าตอนจบเกมด้วยนะคะยกตัวอย่างเช่นแบบนี่ใบนี้เลยนี่ลูกหมูป่าใบนี้นะคะซึ่งมันอาจจะแบบสมมติเราอาจจะแบบสร้างลูกหมูป่าไว้อ่ะเพราะว่าลูกหมูป่ามันทางขวานะอาจจะอยู่ตรงนี้อ่าลูกหมูป่าเนี่ยถ้าเรามีแค่ลูกหมูป่าเราก็ได้แต้มเดียวใช่ปะแต่นี่ถ้ามีทั้งแม่ทั้งลูกเขาบอกว่าจะได้สิบแต้มตอนจบเกมอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเงื่อนไขของการไม่ได้บอกว่าต้องอยู่บนต้นเดียวกันอย่างเงี้ยถือว่าอยู่ในป่าแห่งเดียวกันอย่างเงี้ยก็ได้นะคะเกมอะค่ะอย่างที่บอก action มีแค่สองอย่างเนาะมีแค่จั่วการ์ดสองใบนะคะหรือเล่นการ์ดนะคะแล้วก็สลับกันเล่นไปเรื่อยๆนะคะเงื่อนไขการจบเกมก็คือจำได้ไหมเมื่อกี้เราจะมี set up ตรงที่เป็นการ์ดที่เป็นฤดูหนาวเนาะถ้าฤดูหนาวใบแรกออกมาแปลว่าเราเตือนแล้วว่าแบบเฮ้ยเราแบบ ใกล้แล้วนะอยู่กองสุดท้ายแล้วใกล้จบเกมแล้วทันทีที่การ์ดฤดูหนาวใบที่สามออกมานะคะเกมจะจบทันทีแล้วเราจะนับแต้มกันอ่ะใครได้แต้มเยอะสุดคนนั้นชนะไปมีเพิ่มเติมนิดนึงค่ะในตอนที่เราเล่นการ์ดเกิดสมมติเราอยากได้การ์ดต้นไม้มากเลยแต่ว่าในมือเราอ่ะมันมีแต่การ์ดสิ่งมีชีวิตใช่ป่ะแล้วแบบพูดกองจั่วแบบจั่วเท่าไหร่ก็ยังไม่มานะคะเราสามารถเอาด้านหลังของการ์ดนี่แหละสมมติแบบเนี้ยมันเป็นสัตว์หมดเลยเนาะเราบอกว่าตอนเราเล่นการ์ดเนี่ยไม่รอแล้วต้นไม้ขอเอาอันเนี้ยวางเนี่ยเป็นต้นไม้แทนอย่างนี้ก็ได้นะคะมองเป็นด้านหลังนี้ก็ได้แต่ว่ามันจะไม่นับเป็นอีกชนิดหนึ่งทำไปทำไมนะคะเพราะบางทีเราอาจจะแบบอย่างเช่นเมื่อกี้ผีเสื้อตัวนี้จำได้ปะหญิงต้องมีผีเสื้อแบบครบห้าชนิดใช่ไหมคะถึงจะแบบถึงจะได้ยี่สิบแต้มบางทีเรามีการ์ดผีเสื้อในมือแล้วว่าคือแบบอยากจะแบบเล่นการ์ดผีเสื้อแล้วอะแต่ว่าต้นไม้ไม่มางั้นไม่เป็นไรเอาอันนี้แทนก็ได้อย่างนี้ก็ได้เหมือนกัน เกมจะจบลงนะคะเมื่อเราเจอการ์ดฤดูหนาวครบสามใบใช่ไหมคะแล้วเราจะสกอร์แต้มกันโดยที่ดูต้นไม้เนี่ยของแต่ละต้นจริงเล่นจริงๆเนี่ยเราจบเกมอาจจะมีต้นไม้ประมาณแบบหกเจ็ดต้นอะไรแบบนี้นะคะก็ยกตัวอย่างเช่นอย่างเช่นผีเสื้ออย่างเงี้ยเราบอกแล้วว่าอุ้ยผีเสื้อยิ่งเยอะยิ่งดีต้องเป็นต้องเป็นแตกต่างกันด้วยอย่างเงี้ยเรามีหนึ่ง สอง สาม สามชนิดอย่างเงี้ยอันนี้ก็แปลว่าได้หกแต้มอ่าหรืออย่างกระต่ายป่ายุโรปอย่างเงี้ยยิ่งสอดได้กี่ตัวนะคะตัวละแต้มอย่างเงี้ยก็ได้อีกสองแต้มหรืออย่างมดอย่างเงี้ยการ์ดสองใบที่อยู่ด้านล่างต้นไม้อ่าหนึ่ง สอง สาม สี่ทั้งหมดสี่ใบสี่ สองก็แปดแต้มนะคะเราก็จะนับอย่างเงี้ยทีละทีละใบทีละใบทีละใบนะคะรวมถึงนี่อย่าลืมตรงนี้ด้วยนะคะถ้าใครมีเสียบการ์ดถ้ำเนาะใครได้แต้มเยอะสุดคนนั้นก็ชนะไป แต่ความเจ๋งของเกมนี้คือมันมีแอปช่วยเรานับคะแนนด้วยนะอย่างอันนี้หญิงไปโหลดแอปมาแล้วนะคะ Forest Shuffle นะคะเราก็จะวางอ่าเราไปสแกนที่การ์ดเอาเอาตรงกลางเนี่ยสแกนให้ตรงนะแล้วก็สแกนปุ๊บเนี่ย เฮ้ยมันก็จะถามเลยว่าแบบเอ้ยที่สแกนเนี่ยตรงหรือเปล่าถูกไหมนี่ถ้าถูกนะคะเราก็แบบกดตุกถูกได้เลยแต่ถ้าผิดอ่ะเราก็สามารถแบบกดลบอะไรเข้าไปได้ใช่ปะแล้วก็เนี่ยอย่างเงี้ยสแกนแล้วใบที่หนึ่งสมมุติเราไปสแกนต่ออ่านะคะ เราแบบตรงแล้วเราก็สแกน ปุ๊บอ่าอย่างเงี้ย มันก็จะถามเราเหมือนกันทีเนี้ยอย่างกบอย่างเงี้ยบางทีเรามีมากกว่าหนึ่งตัวใช่ป่ะเราสามารถแบบมา add เพิ่มได้นะคะสแกนทีละใบทีละใบแล้วแอปเนี่ยมันจะช่วยเรานับคะแนนให้ตอนจบเกมเจ๋งสุดๆบอกเลยว่า art น่ารักมากๆดีต่อใจสุดๆอย่างสำหรับหญิงเนี่ยซึ่งแบบเป็นแบบเป็นคนที่แบบบ้าสะสมแบบพวกเห็ดพวกกระรอกนี่คือเกมนี้คือ love มากนะคะน่ารักจริงๆต้องบอกว่าจริงๆอ่ะกติกาการเล่นอ่ะ concept มันไม่ยากเลยนะเพราะว่าในหนึ่งตาเราสามารถทำ action ได้แค่สองอย่างเท่านั้นหนึ่งคือจั่วการ์ดสองใบว่าสองคือเล่นการ์ดหนึ่งใบในมือแล้วเราก็เลือกว่าเอ้ยเราจะแบบเออเอาสัตว์ชนิดไหนดีนะคะซึ่งจริงๆอ่ะสำหรับหญิงตอนเล่นรอบแรกอ่ะกติกาตอนที่พี่เล็กอธิบายคือมันเร็วมากเลยเอาอธิบายจบแล้วเอาเริ่มเล่นแล้วเหรอเฮ้ยแต่การ์ดแบบบาสเลยเต็มไปหมดเลยแต่ว่าแน่นอนว่าพอการ์ดมันเป็นภาษาไทยอ่ะมันก็สามารถแบบอ่านอ่ะได้ค่อนข้างแบบค่อนข้างง่ายเนอะแล้วก็จริงๆตอนแรกที่เล่นอ่ะอ๋อเราไม่จำเป็นต้องอธิบายการ์ดสิ่งมีชีวิตทุกใบให้กับแบบเพื่อนที่เล่นด้วยกันนะคะอาจจะอธิบายตัวอย่างแค่ใบสองใบเช่นผีเสื้อเอ่อสกอร์คะแนนยังไงกวางสกอร์คะแนนยังไงงั้นที่เหลือเนี่ยเพราะว่าบางครั้งอ่ะเราจะไม่ได้เจอทุกชนิดอยู่แล้วตอนที่เราเล่นใช่ไหมเรามันก็ขึ้นอยู่ว่าเราจุดเจออะไรแล้วเราก็ลองอ่านดูซึ่งเล่นแรกๆอ่ะเนื่องจากการ์ดสัตว์สิ่งมีชีวิตเนี่ยมันมีบนล่างแล้วมันมีซ้ายขวามันอาจจะงงๆนิดนึงว่าแบบเอ้ยอันนี้ยังไงเอ๊ะ อย่างเนี้ยแรคคูนใบซ้ายก็อยากจะสร้างอุ้ยหรือจะสร้างกวางโลดีนะคะ มันก็เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ แต่ว่าเล่นสักพักอะอย่างว่าพอเล่นสักรอบสองรอบอย่างเงี้ยพอเราเริ่มคุ้นชินแล้วเราก็เห็นเพื่อนแบบอุ้ยเขาสร้างตัวนั้นอุ้ยกระต่ายเหรออุ้ยเสียบได้หลายใบอุ้ยดีจังอุ้ยคนนั้นเพื่อนสร้างผีเสื้อเพราะนั้นเราจะเริ่มสังเกตแล้วว่าอ๋อสัตว์แต่ละชนิดความสามารถเป็นยังไงเพราะนั้นเล่นไปสักพักนึงอย่างว่าก็แบบคุ้นเคยกับกติกาไม่ยากนะคะ สิ่งที่จะไม่พูดถึงไม่ได้เลยคือ art ในเกมนี้แบบน่ารักอย่างว่าแบบเออแบบ Pantone เขามันแบบแบบถูกต้องอะแล้วแบบเออสำหรับใครที่ชอบเกมสไตล์แบบเอ่อ meadow อะไรอย่างเงี้ยหญิงว่าแบบเออน่าจะชอบเลยนะคะสำหรับตัวนี้ กับตัวแอปนับคะแนนของ Forest Shuffle หญิงว่าตัวเนี้ยแบบทำให้สะดวกมากจริงๆ แต่ว่าเกมแรกหญิงแนะนำเล่นแบบปกติแบบที่แบบเอ้ยนับคะแนนกันไปนับคะแนนปกติไปก่อนเนาะเพราะว่านับแบบโดยแอปทั้งหมดอะโดยเฉพาะกับเด็กๆอะมันมันง่ายแล้วก็มันก็สะดวกก็จริงแต่ว่าเด็ก ๆเขาจะแบบอาจจะแบบหลงลืมว่าเอ้ยวิธีการนับคะแนนจริงๆ หรือสัตว์แต่ละชนิดบางทีมันสกอร์คะแนนยังไง แต่พอเราเล่นไปสักพักพอคล่องแล้วค่ะหญิงมองว่าโอ้แอปมันสะดวกดีแล้ววันก็สามารถแบบอุ้ยกดเลือกนั่นนู่นนี่ได้แบบสัญลักษณ์ตรงนี้แบบเอ้ยสแกนมาปุ๊บสัญลักษณ์ใบไม้มันเป็นใบไม้สีเขียวหรือเปล่าหรือใบไม้สีส้มในแอปมันสามารถให้เราเปลี่ยนเพิ่มเติมได้หมดเลยนะคะเพราะฉะนั้นตอนสกอร์แต้มตอนจบเกมมันก็จะเร็วขึ้นมากๆจริงๆ ไปลองเล่นกันดูนะคะสำหรับตัวนี้ Forest Shuffle เป็นอีกหนึ่งเกมที่มีภาคเสริมออกมาแล้วหลายตัวนะคะ ทั้ง Forest Shuffle Alpine Forest Shuffle Woodland Age แล้วก็ตัวสุดท้ายตัว Dartmoor นะคะสำหรับแฟนๆ ก็ไปตามเก็บกันให้ครบได้ค่ะสำหรับตัวนี้ Forest Shuffle ค่ะ แล้วสำหรับคลิปหน้าหญิงจะหยิบเกมไหนมาเล่นกันอย่าลืมติดตามชมนะคะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
ฝากติดตามรีวิวของเราด้วยนะคะ ทุกวันพฤหัสแล้วก็วันเสาร์อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดทุกการติดตามของเราสำหรับวิดีโอล่าสุดติดตามได้ที่นี่เลยค่ะ